สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นครับ อ้าว โอ้ แม่ฟ้ามาแล้ว วันนี้เกาะติดกับทีมงานนัดนิวโคราชนะครับ โอ้ จำนับจำนับ ไอ้มอส วันนี้เราไม่ว่างนะครับ ต้องให้น้องมาครับ วันนี้พา วัยรุ่นมาหาหมอนะครับ มาเจอแม่ฟ้าเอาดินมาพอดีเลย เดี๋ยวไปหา คนขับรถไถนะบอก บ่นหา เย็บเย็บ ฟังมันช้านะครับ แต่ถ้าทางเหนือนี่ก็ เกียร์ เกียร์กับเครื่องเริ่มแพ้เริ่มแพ้เฟืองท้ายแล้วครับรถคันนี้ โอ้รถไถสองคันเลยบ่ เอาไม่โบกไปเอาช็อตเด็ดหน่อย น้อง มาวาง หัวกลับมาจากโรงพยาบาลพาพ่อไปหาหมอมา บ่บางพาพ่อไปโรงพยาบาลก็เลยให้น้องมาครับ
ถ่ายคลิปไปดิ
ฮะ
เขาบ่อยถ่ายคลิปไปดิ
ไปไหมท้ายคลิป
คอยนี่แหละ
เอาก็เราเวลาประมาทายก็ยังถามหา
ผู้ใดถามหา
ฮะ
ไปแลนไซด์มาเลย
เออ
ไปขับรถไถพุ่นรถไถมันวางคันนึงอ่ะ
โอ้ยคันนี้ก็ดันในทัดไอ้ ดันเลือๆล่ะ เอาไปแล้ว
อย่างนั้นไม่ฟ้าหรอ ฮะ
อ้าวแม่ม่วงมาพอดีทำไมไล่กันมา เขาเขาคิ้วต้อนปะ
ปิดแมสแน่ ไปโรงพยาบาลมาน่ะ
เอ้าลืมเอาตังค์ให้มอส ลืมเอากระเป๋าตังค์มา โอ้ เดี๋ยวถอยมาชนกันตัวนี้ ดินแบบนี้ดันง่ายครับ โอ้บอมันแห้งแล้วบ่เหรอมันคือดันง่ายแท้ พี่ฝนอยู่นี่ไม่ตกเลยเมื่อวานนี้ ทำไมดินมันแห้งจัง อ่ะ เดี๋ยวไปม่วงพอดีครับ โอ้มาได้จังหวะพอดีเลยเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลครับ พาวัยรุ่น ไปหาหมอมา ไปละ เดี๋ยววันนี้ต้องโทรสอบถามทะเบียนก่อนครับ ได้ยัง คันม่วง โอ้ยุบนิดนึง ยุบโดนแก้มยางคนหมดแก้มยางพอดี คนแจกตั๋วหล่อนะวันนี้ ไม่ใส่หมวกใส่อะไรเลย
ไหวเปล่า
เหลือ อ่ะเดี๋ยวไปเอาเครื่องดื่มให้ ลืมให้มอสเลยลืมเลยเมื่อกี้นี้ <coughs> เดี๋ยว จะกลับบ้านแล้วครับ เข้ามาดูหกล้อทำงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไป ลืมลืมเอาให้มอสเมื่อกี้นี่
ผมชัดแล้วพาพามาจอดซื้อแล้ว
ซื้ออะไร
ไอ้นี่แล้วก็ ไอ้อะไรกาแฟแล้วก็น้ำขวดหนึ่งน้ำขวดใหญ่กาแฟป๋องหนึ่งคาราบาว
มันมีตังค์ไหมน่ะ
ผมเหรอ
พี่กับมันอ่ะ
มันมันไม่มี
เอาตังค์ให้มันหน่อยร้อยหนึ่งลืมให้มันเมื่อกี้นี่ พามกินข้าวเลยเด้อ
ครับผม
ครับ
อ้วนแล้วไม่ต้องให้มันกินหรอก
ไปละ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับใน YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นเดี๋ยวรอชม รถของทีมงานดอทนิว สวัสดีครับ